พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริง ที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันจันทร์ที่ 1 เมษายน คริสตศักราช 2024 คำพยานชีวิตโดยคุณลิซ่า สแต็กโพ วิสคอนซิน สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง อย่างไรก็จะไป ข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมสุภาษิตบทที่ 3 ข้อ 5 จงวางใจในพระเจ้าด้วยสุดใจของเจ้า และอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเอง คุณลิซ่า สแต็กโพ เป็นพยานว่า
ขณะที่ดิฉันกำลังอ่านเรื่องราวการฟื้นคืนพระชนของพระคริสต์ในพระคัมภีร์มาระโกบทที่ 16 มีบางอย่างสะดุดตาดิฉัน มารีชาวมักดารา มารีมารดาของยากอบและสโลเม เดินทางไปที่อุโมงค์เพื่อฉโลมพระศพของพระเยซู ในข้อที่ 3 กล่าวว่า พวกเขาไม่รู้ว่าใครจะเป็นคนย้ายหินออกจากทางเข้าสุสาน เพื่อที่พวกเขาจะได้เข้าไปฉโลมพระศพได้ แต่สตรีเหล่านี้ก็ยังไป และพวกเขาเป็นกลุ่มแรกที่เรียนรู้ข่าวประเสริฐเรื่องการฟื้นคืนพระชนของพระคริสต์ ช่างเป็นสิทธิพิเศษจริงๆ ดิฉันคิดทุกครั้งที่รู้สึกว่าพระเจ้าทรงนำดิฉันให้ทำบางสิ่ง แต่ดิฉันลังเล และคิดเข้าข้างตัวเองว่าดิฉันจะไม่ประสบความสำเร็จ เพราะอุปสรรคบางอย่างที่ดิฉันไม่สามารถเอาชนะได้ด้วยตัวเอง บ่อยแค่ไหนที่ดิฉันเลิกทำสิ่งต่างๆ เนื่องจากความลังเลใจ ดิฉันพลาดพระพรไปกี่ครั้งแล้ว ที่ไม่ก้าวไปข้างหน้าด้วยความเชื่อ และการวางใจว่าพระเจ้าจะทรงให้ความช่วยเหลือที่ดิฉันต้องการ หลายปีก่อน ตอนที่ดิฉันออกจากบ้านเกิดไปทำงานรับใช้ในรัฐอื่น เพื่อนๆมอบโล่ประกาศเกียรติคุณให้ น้ำพระทัยของพระเจ้า จะไม่นำคุณไปในที่ที่พระคุณของพระเจ้าไม่สามารถปกป้องคุณได้ ดิฉันอธิษฐานขอให้นึกถึงถ้อยคำเหล่านั้น และแบบอย่างของสตรีในพระคัมภีร์มาระโก เมื่อดิฉันรู้สึกได้ว่าพระเจ้ากำลังทรงนำในอนาคต และแม้ดิฉันรู้สึกไม่แน่ใจ ดิฉันก็จะไปอยู่ดี ข้อคิดสำหรับวันนี้ ข้าพเจ้าจะวางใจในพระเจ้า และก้าวไปในความเชื่อ และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อเชื่อวางใจในการจัดเตรียมของพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า โปรดช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลายพึ่งพาการทรงนำของพระองค์ มากกว่าความเข้าใจของข้าพระองค์ทั้งหลายเอง อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ